มื้อเย็นค่ะมีอะไรกินบ้างเนี่ย ต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่าย หาเมนูผักๆกินค่ะ นี่ต้มยำเขาก็ใส่เห็ดมาให้เยอะแยะ ต้มยำซี่โครงอ่อน ต้มจับฉ่ายใส่ขาหมู แล้วก็ผักสลัด นี่แตงไทยอ่อน แตงไทยอ่อน สู้แตงญี่ปุ่นได้สบาย เนื้อเยอะแตงไทยอ่อน ลูกโตอีกหน่อยนะ เขาก็เอาไปทำส้มตำได้ ตอนที่มันยังไม่สุกนะ เนื้อเยอะแล้วก็เนื้อมันแข็งดี อ่า เอานี้ก่อน จับฉ่ายก่อน อืม ร้อนนะจ๊ะ กับข้าวร้อนใหม่ๆเลย อืม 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 โอ้ มีทั้งซี่โครงมีทั้งขาหมู นี่เห็ด เห็ดนางฟ้า กินผักก่อน แซ่บๆก็ต้องใส่น้ำพริกเนี่ย เพราะว่ามันเป็นพริกแบบพริกเผาอยู่แล้ว พริกปลาย่างอ่ะ ใช้พริกแห้งเผาคั่วให้หอมเลย พริกจะหอมก็ต้องให้ไหม้เกรียมๆ แต่ว่าไม่ใช่ไหม้เป็นขี้เถ้าเด้อ อืม ต้มยำสไปซี่ซุป ต้มยำน้ำใส ถ้าต้มยำน้ำข้นก็หยอดกะทิหรือหยอดนมสดก็ได้ อืมแซ่บ delicious อืมอืม Red oak Cos อืม อืม โอ้โอ้โอ้สะอึก